คุณผู้ชมเป็นกิจกรรมที่ถือว่าน่าสนใจมากสำหรับการอนุรักษ์ผ้าไทยนะคะ กิจกรรมดีๆงานนี้มีชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์อวอร์ด สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ผ้าไทยใส่ได้ทุก Gen ที่ทางสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย องค์การมหาชนหรือสศท ได้จัดงานประกวดผลงานศิลปะหัตถกรรมเชิงสร้างสรรค์ ศักดิ์สิทธิ์อวอร์ด สองพันยี่สิบเอ็ด ภายใต้หัวข้อผ้าไทยใส่ได้ทุก Gen ค่ะโดยมีวัตถุประสงค์ในการเปิดโอกาสให้บุคคลที่มีความสามารถในด้านการออกแบบแฟชั่นและเครื่องแต่งกายได้มาแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานการออกแบบแฟชั่น
ผลิตภัณฑ์ผ้าไทยของเราเนี่ย มันจะขยายได้มันก็ขยายได้จากมือคนไทยทั้งนั้น เราควรที่จะต้อง
และเครื่องแต่งกายผ้าไทยให้มีความร่วมสมัยใส่ได้จริง
ทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆให้เขารู้สึกภูมิใจในการใส่ผ้าไทยเพิ่มขึ้น
ซึ่งการประกวดในปีนี้มีการแบ่งเวทีออกเป็น สี่ ภูมิภาคได้แก่ภาคเหนือ
ครับ
ภาคกลาง ภาคใต้ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชิงเงินรางวัลกว่า เจ็ดแสน บาท พร้อมโล่เกียรติยศจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์โดยผู้ชนะเลิศในแต่ละประเภทจะได้รับการส่งเสริมและอบรมองค์ความรู้เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่วงการแฟชั่นนั่นเองค่ะ
ครับ
และในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ตรงกับวันเสาร์นะคะ ช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกาถึง สิบหก นาฬิกา จะมีการตัดสินและประกาศผลการประกวดในรูปแบบศักดิ์สิทธิ์ Virtual Fashion Runway ผ่านทาง Facebook ศักดิ์สิทธิ์ Award สองพันยี่สิบเอ็ด และ Facebook สถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยค่ะ ก็จะมีผลงานที่ได้รับการคัดเลือกในรอบสุดท้ายทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ ผลงาน มาจัดแสดงแฟชั่นโชว์ในแบบ Virtual ที่น่าตื่นตาตื่นใจในรูปแบบ New Normal นะคะ ภายใต้แนวความคิดอุโมงค์แห่งกาลเวลา การตัดสินก็จะมีคณะกรรมการจากส่วนกลางและจากส่วนภูมิภาค รวมถึงมีการแสดงแฟชั่นโชว์จากเหล่านางแบบชื่อดัง อย่างคุณโยยศวดีนะคะ คุณตุ๊กชนกวนันท์รวมถึงมาริยา แล้วก็ยังมีคนอื่นๆอีกมากมาย สามารถร่วมให้กำลังใจได้นะคะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะผ่านทางช่องทางต่างๆที่บอกคุณผู้ชมไป
ครับ
รวมถึงโหวตได้ด้วย ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง
อ้อ
ยี่สิบห้า กันยายนนี้ เวลา สิบห้า นาฬิกานั่นเองค่ะ
ครับก็ช่วยกันโหวตกันแล้วกันนะครับผ้าไทยจะได้โกอินเตอร์นะครับอย่างสง่างามนะครับ
จ้ะ